มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาดามพาทุกคนมาทัวร์ที่ Villa Market สาขายูดีทาวน์อุดรธานี ตามล่าหาขนมนำเข้า เอาใจสายชอบทานขนมขบเคี้ยว มาดามขอหยิบขนมที่มาดามชอบมากอีกหนึ่งอย่าง มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ นั่นคือ Cheetos ขนมข้าวโพดอบกรอบที่มีมานานกว่า 70 ปี สินค้าขายดีนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะมาดามเลือกหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูถึง 3 รส 3 สไตล์ ตัวแรกจะเป็น Cheetos Crunchy Cheesy ค่ะ ถุงสีแดงขนาด 226 กรัม ราคา 149 บาท ตัวของขนมนะคะจะมีสีส้มๆ เคลือบด้วยชีสค่ะ รสชาติเข้มข้น หอมชีส ให้รสเค็มนิดหน่อย กรุบกรอบเคี้ยวเพลินมากค่ะ ตัวนี้มาดามขอให้ 9.5 เต็ม 10 ไปเลย อร่อยชีสเต็มคำมากๆ สำหรับตัวที่ 2 นะคะ เป็น Cheetos Flamin' Hot Crunchy Cheese Snack ค่ะ ถุงสีแดงเหลืองขนาด 226 กรัม ราคา 149 บาท ตัวนี้สีสันจัดจ้านเชียวค่ะ มีสีแดงเข้มกัดเข้าไปนะคะ จะสัมผัสกับความเผ็ดนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ ส่วนตัวมาดามชอบรสนี้มากค่ะ สัมผัสโดนใจรสชาติถูกปาก เอาไปเลย 10 เต็ม 10 เป็นขวัญใจมาดามเลย และตัวสุดท้ายนะคะเป็น Cheetos Crunchy Cheddar Jalapeno ค่ะ ถุงสีเขียวขนาด 226 กรัม ราคา 169 บาท ตัวนี้นะคะจะให้รสเผ็ดน้อยกว่าตัว Flamin' Hot ค่ะ จะมีกลิ่นของพริกจาลาเปโน่อ่อนๆ หอมชีสกลมกล่อมค่ะ ตัวนี้มาดามให้คะแนนไปเลย 9.5 เต็ม 10 ใครที่กำลังจะมีปาร์ตี้นะคะ 3 ตัวนี้พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด หรือจะทานเล่นเพลินๆในวันว่างๆก็เหมาะสำหรับทุกโอกาสเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองเข้า shop.villamarket.com แล้วช็อปเลย Villa Market ยืนหนึ่งในเรื่องของนำเข้า สั่งเลย ส่งด่วนถึงหน้าบ้านภายใน 1 ชั่วโมงสำหรับวันนี้นะคะ มาดามต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ